สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมา รับชมแนวทางนะคะหวยหุ้นนิเคอินะคะ ทุกคนวันที่ 15 นะคะ ทุกคนมีนาคม 2567 นะคะ ทุกคน วันศุกร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่าน แยกแต่ละรอบเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจให้ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกับตัวเด่นนะคะ ทุกคน ใจจะจับคู่ตัวเด่นให้ดูด้วยนะคะ และคู่ความน่าจะเป็นด้วยนะคะ พี่น้องคะก็จับให้เบิ้งเนาะพี่น้องเผื่อชอบนะคะ ทุกท่านเรามาดูนะคะวันที่ 14 เข้าหรือหลุดเถอะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่ 14 นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 พี่น้องคะมือนี้หลุดค่ะพี่น้อง บนมา 522 ล่าง 75 นะคะ ทุกคนรอบเช้าหลุดจุดปุดพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันมาไหม หามากค่ะพี่น้องคะ รอบบ่ายนะคะ 9 และ 8 บนมา 738 ล่าง 418 มาค่ะ ทุกคนคู่ 83 ใจบ่ได้จับให้พี่น้องจับแต่82 กับ 84 ค่ะพี่น้องคะ83 ใจจงมาให้เพิ่นออกค่ะพี่น้องเด่นมา 8 นะคะ ทุกคนมาตัวเดียวเนาะพี่น้องวันนี้นะคะ วันที่ 14 พี่น้องคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินเองอยากให้เข้าทุกวันเนาะค่ะพี่น้องมันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องค่ะเรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันนะคะ5กับ0วันนี้5มาไหมหามารอบเช้าพี่น้อง0หลุดนะคะ รอบบ่ายหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะมันเป็นบางวันนะพี่น้องบางวันก็เข้าดี บางวันก็หลุดนะคะ ทุกคนค่ะแล้วแต่ช่วงพี่น้อง อ่ะไปลุ้นต่อวันที่15ค่ะพี่น้องคะวันที่15นะคะ ทุกท่านวันนี้นะคะ จากสูตรที่ใจคำนวณมาได้แนวทางมาวันนี้ได้0และ9นะคะ รอบเช้า มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ02 01 06 05 07 09ค่ะทุกท่าน9นะคะ92 91 96 95 97 98ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะทุกคน20 29 26 27 24 28 ค่ะ 1 นะคะ 12 10 19 16 11 14 นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะพี่น้อง ทีนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 0 9 2 1 ค่ะ 02 01 09 นะคะ 9 ค่ะ 92 91 2 กับ 1 รอบบ่ายนะคะ 20 29 นะคะ 1 ก็ 12 10 19 นะคะ ทุกคนนี่คือคู่ตัวเด่นนะคะ ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทุกคนคู่ที่จะให้นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเผื่อ FC ไม่ชอบคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวัน สามารถใช้ได้ทั้งวัน สามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยเนาะพี่น้องเอาไปแลนนะคะ ทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขวันศุกร์นะคะ อยู่ที่เลข 6 และเลข 1 เบิ้ลประจำวันคือ 6 6 และ 1 1 นะคะ ทุกท่านนี่นะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะพี่น้อง เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 0 และ 9 เด่นประจำวันอยู่ที่ 6 และ 1 นะคะ เป็น 06 01 นะคะ ทุกคน วันนี้ติดคู่ตัวเด่น 01 10 นะคะ 9 ค่ะ 96 91 ติดคู่ตัวเด่น 91 19 ค่ะพี่น้อง 2 กับ 1 รอบบ่ายและเลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1 เป็น 26 21 ค่ะ ติดคู่ตัวเด่น 12 21 นะคะ ทุกท่าน 1 นะคะ 16 11 ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะ แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบเนาะพี่น้องมากก็เลือกได้ค่ะพี่น้องขาบ่มากกะพานเด้อพี่น้องขาไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับนะคะ แนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะ วันที่ 15 มีนาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโศกๆมันๆสุภูสุคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ